The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กันในคอนเทนต์ของ Yu-Gi-Oh! กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เลยนะฮะเราก็อยู่กันใน EP ที่ 5 แล้วนะครับของช่วง 10 อันดับจารย์หมี โดยที่อันดับในวันนี้เนี่ยเราจะไปพูดถึงเกมของ Master Duel หรือว่า Yu-Gi-Oh! Master Duel กัน กับ 10 อันดับการ์ดที่จารย์หมีไม่ชอบหรือว่าเกลียดที่สุดนะฮะเมื่อเจอกับมัน หลายๆ คนอาจจะมีการ์ดที่ไม่ชอบกันเยอะนะครับในยูกิเนี่ยใน Yu-Gi-Oh! Master Duel เนี่ยคือมันต้องมีการ์ดที่ไม่ชอบอยู่แล้วแหละนะครับทุกคนเนี่ยมีทุกคนผมว่านะ คงไม่มีใครที่ไม่เคยมีการ์ดที่ไม่ชอบเลยอะตอนที่เล่น หรือว่าตอนเจอกับบอทตอนเจอกับผู้เล่นเนี่ยผมว่าน่าจะมีกันทุกคนแหละนะการ์ดที่ไม่ชอบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ทั้ง
Okay.
10 อันดับนี้เนี่ยจารย์หมีจะเลือกการ์ดอะไร มาพูดถึงใน 10 อันดับนี้นะครับแล้วขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะบางคนอาจจะคิดว่าอันดับเนี้ยมันสูงกว่าอันดับนี้นะครับอันดับนั้นทำไมมันถึงต่ำจังพี่ มันควรอยู่สูงกว่านี้หรือว่าอันดับบางอันดับมันอยู่สูงเกินไปหรือเปล่าพี่ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะที่คิดนะแต่ว่าอันดับในคลิปทุกคลิปเนี่ยมันคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับต้องบอกย้ำอีกรอบหนึ่งนะเผื่อคนไหนที่ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า 10 อันดับนี้เนี่ยจะมีการ์ดอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคนไหนที่อยากออกความคิดเห็นเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปได้เลยนะทั้ง 10 อันดับนะผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนก็อย่าลืมมาเม้นต์กันด้วยนะฮะใต้คลิปมา 10 อันดับในวันนี้ที่จารย์หมีเนี่ยยกนิ้วโป้งให้เนี่ยมันจะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับไปดูกัน อันดับที่ 10 Solemn Strike นี่คือหนึ่งในการ์ดขัดในตำนานเลยนะหรือว่าการ์ดพระเจ้าที่สามารถจ่าย life point แค่ 1,500 ก็สามารถ negate effect ของ monster ได้แล้ว คือวิธีใช้เนี่ยจะต่างกับ Solemn Judgment นะฮะ Solemn Judgment จะจ่าย life point ครึ่งหนึ่ง แต่ว่า Solemn Strike เนี่ยจะจ่าย life point 1,500 นะฮะ ถ้าเรื่องของ late game เนี่ยผมว่า Solemn Judgment ดีกว่า แต่ถ้าต้นเกมเนี่ยผมว่านี่แหละนะครับ Solemn Strike นี่แหละขี้โกงมากนะฮะ คือมันจะขัดการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ด้วยรวมถึงเอฟเฟกของ monster ที่จะใช้ตัวนั้นด้วยนะฮะ จะโดนขัดเหมือนกัน เป็น counter trap นะ คืออีกฝ่ายจะไม่สามารถกันได้นะครับ ก็คือจะโดนอย่างเดียวเลย counter trap นี่โดนอย่างเดียวเปิดปุ๊บโดนเลยนะบอลเลเฟอร์หรือว่าเป็นตัวไหนที่แก้ทางหรือว่าแก้ไม่ได้เนี่ย ยังไงก็โดนนะทำลายทิ้งเลย นี่ก็เลยทำให้ผมเนี่ยให้มันเนี่ยอยู่อันดับที่ 10 เลยของเกม Master Duel หรือว่าเกม Yu-Gi-Oh! หลาย ๆ ภาคที่มีการ์ดใบเนี้ย แล้วมันเป็นการ์ดที่สามารถเล่นได้กับทุก deck นะครับ คนไหนที่อยากจะเล่นแบบพวกสายขัด หรือว่าเอามาป้องกันพวกตัวเป้งๆนะครับ อย่างเช่นบอลเลเฟอร์หรือว่าเป็นตัวอย่าง Accesscode Talker ไอใบเนี้ยก็สามารถทำลายได้เลย เพราะว่ามันเป็นกับดักเคาน์เตอร์ไง มันเลยทำลายก่อนนะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็คืออันดับที่ 10 Solemn Strike อันดับที่ 9 Maxx C นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดนะครับที่หลายๆ deck ใช้กันนะฮะทั่วบ้านทั่วเมืองนะกับแม็กซีเมื่ออีกฝ่ายลงแบบพิเศษเนี่ยเราสามารถปาแม็กซี chain ต่อไปได้เลยนะเมื่อแม็กซีทำงานแล้วเนี่ยแล้วก็อีกฝ่ายลงการ์ด monster แบบพิเศษลงมา เราจะได้จั่วการ์ด1ใบฟรีๆเลยนะครับต่อ1ครั้งที่จะใช้แบบพิเศษนะฮะถ้าเจอพวก deck ลำเนี่ยแม็กซีจะเป็นการ์ดหนึ่งที่โกงมาก คือคนไหนที่จะลำฝ่าแม็กซีเนี่ยต้องมั่นใจจริงๆว่าจะปิดได้ใน turn นี้เลยถ้าปิดไม่ได้เนี่ยรู้เรื่องเลยนะคนที่มีการ์ดเยอะกว่าเนี่ยย่อมได้เปรียบเสมอนะครับผมก็พิสูจน์มาแล้วนะฮะพิสูจน์มาหลายๆ deck แล้วนะ แต่ถึงอย่างนั้นเลยนะผมก็โดนเหมือนกันนะครับแล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมแม็กซีเนี่ยมันถึงขึ้นมาถูกจังหวะที่ผมเล่นทุกครั้งนะครับผมเลยให้มันติดอันดับใน10 top tier นี้ด้วย มันอยู่ที่ดวงผมด้วยแหละอย่างหนึ่งอยู่ที่ดวงของตูด้วยนะฮะ ที่ดวงมันซวยนะฮะเจอแม็กซีบ่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่เอฟเฟกต์มันด้วยแหละนะครับมันโกงพอสมควรนะแล้วก็เป็นการ์ดพลิกเกมได้ด้วยนะฮะแล้วที่สำคัญคือมันใส่ได้ทุก deck ไงก็เป็นการ์ดหนึ่งที่สำคัญนะฮะกับหลายๆ deck นะกับแม็กซี่ อันดับที่8 Skill Drain นี่ก็เป็นสุดยอดการ์ดกับดักต่อเนื่องที่มีความสามารถในการ negate effect ของ monster นะครับโดยการจ่าย life point แค่1,000เดียวตอนใช้งานนะฮะแต่หลังจากนั้นคือไม่ต้องจ่ายแล้วนะครับจ่ายแค่ครั้งเดียวตอนใช้งานเท่านั้นนะฮะ Skill Drain เนี่ยนอกจากการ์ดที่มีหน้าตากวนโอยแล้วนะฮะความสามารถของมันก็ทำให้การ์ดหลายๆ deck ที่เป็น monster effect เป้งๆเนี่ยไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกได้นะครับอย่างเช่น deck ของ Time Lord เนี่ยถ้า deck Time Lord โดนนะคือมันจบเลยนะคือถ้าเราไม่สามารถหาการ์ดทำลายได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการบล็อกเอฟเฟกของ monster ใน deck เราทั้งหมดไปเลยนะครับส่วนของ Time Lord นะ แล้วก็อีกหลายๆ deck เลยนะครับที่เจอ Skill Drain ก็เน่าเหมือนกัน คือผมเป็นคนที่ชอบเล่น deck แนวอนิเมะนะครับที่ผมชอบนะแล้วก็จะมีพวก deck ที่ผมจัดแบบบิวเองอะ่ะแล้วคือถ้าโดน Skill Drain เมื่อไหร่ก็จบนะแต่มันก็จะมี deck บาง deck ที่ไม่ได้สน Skill Drain อย่างเช่น deck ของลุงทองนะครับเอลดริสหรือว่าเป็น deck ของไคจูนะที่ไม่สน Skill Drain คือมี Skill Drain เนี่ยคืออย่างชอบเลยนะครับ2 deck นี้นะแล้วก็ deck อื่นๆนะที่ไม่เน้นเอฟเฟกของ monster นะครับ Skill Drain ก็เป็นการ์ดหนึ่งที่เน่าแต่ว่าถ้าเจอพวกเอฟเฟก monster เนี่ย Skill Drain ก็เป็นการ์ดหนึ่งที่ค่อนข้าง god นะฮะ ผมเลยให้มันอยู่อันดับที่8เลยของคลิปนี้นะครับกับ Skill Drain อันดับที่8อันดับที่7 Cyber Style หลายๆคนอาจจะงงว่าเอาไอพี่ตัวนี้มันเก่งยังไงวะพี่ทำไมแบบพี่ถึงเอาอยู่อันดับที่7เลยเอฟเฟกของ Cyber Style เนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนนะก่อนที่จะมีการ์ด combo ปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือเป็นการ์ดหนึ่งที่เสี่ยงมากๆมันต้องจ่าย life point ถึง 5,000 นะฮะในการอัญเชิญ fusion monster ออกมาแบบพิเศษเนี่ยคือต้องจ่ายก่อนเลย 5,000 เลยนะฮะนี่ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งของ Cyber Style แต่ก่อนที่เรียกได้ว่าใครใช้เนี่ยใจได้มากนะฮะใจถึงมาก ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าใช้ด้วยนะ แต่ก่อนเนี่ยคนเขาใช้ combo กับ Cyber End Dragon นะครับ ของ deck ไคเซอร์เรียวเนี่ย Cyber Style ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น ace card ของ deck Cyber Dragon เลยนะฮะแต่ก่อนนะ แต่พอมายุคหลังๆเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็ได้มีการ์ดเรียกได้ว่าเป็นการ์ดเผ่าอื่น หรือว่า combo อื่นเนี่ยเติมเข้ามานะครับทำให้ตัวมันเนี่ยเป็นอยู่อันดับ top tier ของยูกิเลยนะของการ์ดเกมยูกิเลย ถ้าถามว่ามันเป็น deck ไหนนั่นเหรอ มันก็คือ deck ของ Supreme King นั่นเอง deck Supreme King เนี่ยก็เด่นทางด้านการลด life point นะครับ คนไหนที่อยาก combo one turn kill เนี่ย ก็ใช้ Cyber Style นี่แหละนะฮะเป็นตัว key หรือว่าเป็นตัวแกนกลางในการต่อยอด combo ของ Supreme King บวกกับ Crystal Bell ได้ 2 ตัวนี้มันจะมีเอฟเฟกเลือกการ์ด monster 1ตัวนะครับ เอฟเฟกจะเป็น monster ตัวนั้นเลย แน่นอนว่าเราต้องเลือก Assemble Nightingale อยู่แล้ว ไอ้ 3 ตัวนี้ผมไม่ค่อยเคืองเท่าไหร่ ผมเคืองไอ้ Cyber Style นี่แหละ ไอ้ตัวแกนกลางของมันนี่แหละ <laughs> ถ้าไม่มี Cyber Style นะ combo มันจะไม่เกิดเลยนะฮะ Reprodocus กับไอ้ Telekinetic Charging Cell อะไอ้การ์ดเวทอะนะฮะ ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงเซลล์อะนั่นแหละนะครับ คือการ์ดพวกนี้เราไม่เคืองเลย แต่ผมจะไปเคืองไอ้ Cyber Style นี่แหละนะฮะ ก็ผมโดนบ่อยเหมือนกันนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะรีบไปไหนนะ <laughs> combo Cyber Style เสร็จปุ๊บ ลง Supreme King Crystal Bell เอา Nightingale ลงมาปั๊บ เอฟเฟกมันทำงาน turn ละครั้งลด life point นะฮะ500ต่อ 1 ดาว ต่อเลเวลดาวนะ และคือ Supreme King กับ Crystal Bell เนี่ย มีดาวเท่ากัน และดาวอย่างเยอะนะฮะ8ดาวได้มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ คือป้างเดียวเรียบร้อยเลย 2 ตัว 8,000 นะฮะหน้าจีน <laughs> นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่คนไหนที่อยากรีบเล่นเนี่ย หรือว่าอยากแบบเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้แล้วท้องเสียอย่างเงี้ย ก็เอา Cyber Style ยัดเข้า deck ไปนะฮะ combo กับ Supreme King ก็ OTK อีกฝ่ายได้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นอันดับที่ 7 กับ Cyber Style อันดับที่ 6 Heroic Champion Longominius หรือว่า Longominius ก็เป็น Exceed นะครับ เป็น Number Exceed 86 นะฮะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันกวนยังไงหรือว่ามันเก่งยังไงมันโกงยังไงนะครับทำไมถึงอยู่อันดับที่ 6 เลย เพราะว่า 1 เลยคือมันเป็น Exceed 4 ดาว เราจะหาวัตถุดิบที่เป็น 4 ดาวเนี่ยมันง่ายนะฮะมัน spread board มาง่าย แล้วก็อย่างเป็นเผ่านักรบด้วยนะครับ ซึ่งนักรบเนี่ยมันก็หาง่ายอยู่แล้ว เพราะว่า deck นักรบมันเป็นเน้นแบบ deck spread board อยู่แล้วนะครับมาเลยทำให้ตัวเนี้ยมี Exceed หรือว่า Overlay ที่เยอะนะฮะ แล้วยิ่งถ้าตัวนี้มี Exceed หรือว่า Overlay ที่เยอะเนี่ยเอฟเฟกมันก็จะมีด้วยกันอยู่ 5 เอฟเฟกโคตรเยอะ 5 เอฟเฟกเลยเองแบบเยอะไปไหน <laughs> แล้วคือที่ผมเจอเนี่ย โอ้โห ยับ คือกว่า turn ละครั้งที่มันต้องถอดไอ้วัตถุดิบของตัวมัน1ใบทุก turn เนี่ย คือผมก็โดนรัวๆแล้วนะครับ ถ้ามันยิ่งแบบมีวัตถุดิบ overlay 5 ชิ้นส่วนขึ้นไปใน Exceed เนี่ย โดนยับยับเดี๋ยวเราไปดู 5 เอฟเฟกกันนะ เอฟเฟกแรกนะครับ เมื่อมีวัตถุดิบ Exceed 1 ใบนะ มันจะไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ มีวัตถุดิบ 2 ใบ จะเพิ่มพลังโจมตี 1,500 พร้อมกับ defense ด้วย มี 3 ใบ ตัวมันจะไม่รับผลจากเอฟเฟกต์ของการ์ดใบอื่นเลย มี 4 ใบ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเรียก monster แบบปกติหรือแบบพิเศษได้ ไอตรงเอฟเฟกต์นี้แหละนะครับ มันเลยทำให้ตัวผมเนี่ยเศร้าแดกนะฮะ คือนั่งหน้าจีนนั่งเงียบกิ๊บนะครับ คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามันมีวัตถุดิบ 4 ชิ้นเนี่ย โอ้โห นั่งเปื่อย <laughs> คือลงอะไรก็ไม่ได้นะ แล้วก็ถ้ามี 5 Exceed เนี่ย turn ละครั้งสามารถทำลายการ์ดทั้งหมดของอีกฝ่ายที่อยู่บนสนามได้เลย คือ what <laughs> คือ what เลยนะ ดีนะที่มันมีเอฟเฟกต์ turn ละครั้งถอด overlay 1ใบเนี่ย ถอด Exceed 1ใบเนี่ย อย่างนั้นนี่ตายเลยนะ ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ข้างบนนี่ตายเลยทุกคน เป็น 4 ดาวด้วยอัญเชิญก็ง่ายนะครับ แถมเอา Bamboo ยัดไส้ก็ได้นะฮะ combo กับ Bamboo อ่ะยัดไส้ได้เลยนะ Bamboo ที่เป็น Exceed อ่ะไม่ใช่ดาบนะ ไอตัว Exceed อ่ะนะครับที่เท่ๆอ่ะไอตัวนั้นอ่ะสามารถยัดไส้ได้ Bamboo Shadow อ่ะตัวนั้นแหละนะครับสามารถยัดไส้ได้ก็ไว้ combo กับไอตัวนี้แหละ Heroic Champion นะฮะ แต่ที่ผมให้อยู่อันดับที่ 6 ที่ไม่ใช่ 1 ใน top 3 ของคลิปนี้เนี่ย คือถ้ามันไม่มีเอฟเฟกต์แรกเนี่ยผมจะให้มันอยู่ top 3 แล้วแต่แม่งมีเอฟเฟกต์แรกนะครับมันเลยแบบ turn ละครั้งต้องถอด overlay 1ใบไง turn ละครั้งคือต้องถอด Exceed 1ใบไง มันเลยแบบ เก่งเก่งจริงนะครับ ตอนแรกๆอะเก่งแต่เราต้องทนให้ได้นะครับ ทนให้ได้ ภายใน 2-3 turn นะฮะเราก็จะเป็นไทยแล้วนะครับ ก็จะลำได้แล้ว นี่แหละผมเลยให้มันอยู่อันดับ 6 แล้วกัน แต่ถามว่าโกงไหมโกง แล้วผมก็โดนตัวมันตบบ่อยด้วยนะครับว่างๆก็เดี๋ยวจะไปเล่นตัวมันให้ดู อันดับที่ 5 แม่สาวยิงธนูอพอลโลซา Bow of Goddess นี่คือหนึ่งในตัวลิงก์ที่สามารถ negate การ์ดได้ จากการลดพลังตัวเอง 800 ทุกครั้งที่ใช้ เมื่อมีการ chain เกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ตัวมันได้นะครับ แต่ว่าต่อ1 chain จะใช้ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 800 ต่อวัตถุดิบในการลิงก์ตัวมันนะฮะ สมมุติว่าเราลิงก์ 4 ตัว ตัวมันก็จะเอา 800 ไปคูณ 4 เป็นพลังโจมตีของตัวมันเองนะครับ ก็คือสะสมพลังเพื่อ negate นั่นแหละนะ ตัวเนี้ย key หลักมันอยู่แค่นี้แหละนะฮะ วิธีการเล่นมันเนี่ย นี่แหละผมเลยคิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ปั่นป่วนมากใน meta นะฮะ คือถ้าอีกฝ่ายลงตัวนี้มาได้เนี่ย แล้วถ้าเราไม่มีการ์ดทำลายเนี่ย แน่นอนนะฮะ เราจะใช้เอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอเนี่ยมันจะขัดนะฮะ ต่อ1 chain มันจะขัดแน่นอน ดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะครับในการ combo round แรกของเราเนี่ยราวแรกเลยของเราเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายลงมาได้นะ เราจะนิ่งไปเลยแป๊บหนึ่งเลยนะ การ์ดบางใบนี่คือจะนิ่งเลย นี่แหละเป็นความน่ากลัวของน้องถือธนูตัวนี้ แล้วตัวของน้องเขาเนี่ยก็เล่นได้หลาย deck มากนะครับ จะไปผสมกับ deck อะไรก็ได้ใน meta นี้นะฮะ คือเล่นได้หมดทุก deck เลยในเกมนี้นะครับ craft ทีเดียวจบ คือ craft มาแค่ตัวเดียวก็เล่นได้แล้วนะครับสำหรับตัวของ Apollousa Bow of Goddess นะฮะ ส่วนตัวผมก็เจอการ์ดใบนี้บ่อยมากๆนะครับ แล้วก็โดนขัดบ่อยมากๆนะครับ ตอนช่วงซ้อม ถ้าเจอตอนที่ deck ยังไม่พร้อมเนี่ย โอ้โห ยังไงก็แตก มาเลยเป็นตัวหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะ คือแบบจะยกนิ้วโป้งให้เลย คือถ้าไม่ติดว่าน้องเป็นแบบสาวน้อยน่ารักแบบถือธนูนี่โดนผมยกนิ้วโป้งใส่เรียบร้อยนะแต่ว่ายังก่อนนะเพราะว่าน้องน่ารักขนาดนี้เราก็ต้องยกโทษให้นะ อันดับที่ 4 ไคจู หรือว่าไคจูอีสปอร์ตไอไคจูเนี่ยผมจะเหมารวมทั้ง deck เลยแล้วกันผมจะเหมารวมแม่งทั้ง deck นะครับไคจูเนี่ยมันก็คือเป็น monster ที่เรียกได้ว่า ไร้คู่ต่อต้าน <laughs> คือถ้าเรามีไคจูอยู่บนมือเนี่ยอีกฝ่ายเองจะเป็นอพอลโลซ่า เอ็กซ์เซโคทอเกอร์ เดทรอยฟินิก DPE หรือว่าเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ god god เนี่ย ยกเว้นไอตัวที่ไม่สามารถสังเวยได้นะนั่นก็แยกนะฮะอีกเรื่องหนึ่งแต่มันน้อยไงในเกมมันน้อยนะครับหรือว่าการ์ดจริงมันน้อยถ้าเจอพวกนั้นเนี่ยพวกตัว top tier เนี่ยเราปาไคจูไปเนี่ยตัวแตกนะครับเรียบร้อยนะฮะอีกฝ่ายนี่คือโยโร่ลงสุสาน <laughs> ผมว่าไคจูเนี่ยใช้ง่ายกว่าไข่ลาหรือว่าตัวของลาวาโกเลมนะครับผมว่าใช้ง่ายกว่า ในกรณีที่ฝ่ายยืนบอร์ดตัวหนึ่งหรือว่า2ตัวเงี้ย2ตัวยังใช้ลาวาโกเลมได้อยู่ แต่ว่าถ้าตัวเดียวเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ลาวาโกเลมได้หรือว่าใช้ไข่ลาได้เราก็ใช้ไคจูนี่แหละนะครับในการสังเวยอีกฝ่ายทิ้งไปเลยผมว่าไคจูเนี่ยเป็น monster ประเภทหนึ่ง ที่สามารถ control board ได้ แต่ว่าคนไหนที่ชอบสังเวยแบบตุมๆ3ตัว2ตัวเนี่ยก็ไปเล่นลาวาโกเลมหรือว่าไข่ลาดีกว่าแต่ผมว่าไคจูเนี่ยใช้ง่ายกว่านะสำหรับตัวผมใช้ง่ายกว่า มาพูดถึงความเหี้ยมหรือว่าทำให้ผมยกนิ้วโป้งใส่มันได้เนี่ยที่จำได้แม่นเลยนะก็คงเป็นตาของเทพจานั่นแหละไอ้มอร์ฟินจา จำได้ไหมทุกคนในคลิปนั้นน่ะคือผมจะใช้งาน reverse ไงผมไม่ใช้ไม่ได้ไงเจอไคจูกระโดดดึงๆรัวๆเลย <laughs> คือโม่อีกฝ่ายไม่ได้นะโอ้โหตานั้นนี่คือกำหมัดแน่นเลยนะครับโคตรรำคาญ <laughs> นี่แหละนะเป็นความโกงของไคจูคือมันสังเวยอีกฝ่ายอ่ะอีกฝ่ายคือไม่ต้องหงายการ์ดอ่ะสังเวยแบบคว่ำๆอย่างนั้นน่ะต้องเงิบกันบ้างเลยนะถ้าใครโดนไคจูแบบสังเวยรัวๆนะแล้วยิ่งเป็น deck ไคจู all deck ทั้ง deck เนี่ยโอ้โห <laughs> ยืนขึ้นเลยนะฮะต้องมาลุ้นว่าอีกฝ่ายจะมีการ์ดไคจูหรือเปล่าถ้าไม่มีการ์ดไคจูก็โต้กลับอย่างสวยงาม <laughs> เอาให้สะสมแต่ว่าถ้ามีเนี่ยมันก็จะกระโดดรัวๆนะฮะแล้วก็พลังไคจูแต่ละตัวนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับแถมมี Owner Seal เอาการ์ดกลับด้วย <laughs> แล้วก็มีการ์ดกับดักต่อเนื่องอ่ะที่มันเอาการ์ดเป็นเจ้าของกลับอ่ะโอ้โห บอกเลยนะใครเจอไคจูนี่คือต้องยกนิ้วให้บ้างแหละ <laughs> นะไม่ใช่นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง <laughs> เราก็มาถึง top 3 กันแล้วนะ ซึ่ง top 3 จะมีการ์ดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันดับที่3ฟลูวันเดลิสได้ยินชื่อนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า คือใครที่แบบมีธุระนะฮะออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย ออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาเล่นนะฮะผมว่ายังทันนะครับคือไปแบบไปห้างกลับมาเดินห้างกลับมาแล้วแบบซื้อของกลับมาแล้วอ่ะผมว่ายังทันนะครับเขายังเล่นไม่จบนะฮะ
กูถามมึงจริงๆนะ
ไอเนี่ยผมจะพูดมันทั้ง deck ผมจะพูดเหมือนกับไอไคจูเลยนะคือทั้ง deck เลย สำหรับ deck นี้นะครับโดยรวมเลยนะมันจะเน้นการออกจากเกมพอออกจากเกมเนี่ยไอตัวที่มีอัญเชิญแบบปกติเนี่ยลงมาปุ๊บเอฟเฟกต์ออกจากเกมมันจะทำงานนะครับแทบทุกตัวจะเป็นหมดนะฮะ คือมันจะเอาตัวที่ออกจากเกมใน turn เนี้ยนะครับแล้วก็มีการ chain ปกติลงมาเนี่ยไอตัวนั้นจะเอากลับขึ้นมือได้เลยแล้วถ้าเอากลับขึ้นมือโดยที่ตัวนั้นเนี่ยไม่เคยลงสนามใน turn นี้เลยพอลงสนามไปปั๊บเอฟเฟกต์ทำงาน search หาการ์ดในเทคมันอ่ะก็จะมีแบบ4ดาวหรือต่ำกว่าหรือว่า7ดาวหรือสูงกว่าจากใน deck ขึ้นมือได้นะฮะ ก็เป็นเอฟเฟกต์ของทั้งอะไรซิทรี แล้วก็มีเอ็กเลน แล้วก็ไอโรบิน่าเนี่ยไอ3ตัวเนี้ยเป็นตัวเป้งเลยคือเป็นตัวน่ารำคาญของ deck นี้เลยบวกกับไอ้นกเพนกวินนะเอ็มเพนไอตัวนี้เหมือนกันนะครับ search การ์ดเวทกับดัก แล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะครับในการเจอ deck นี้เนี่ยถึงตูจะเคยเล่นไปคลิปนึงก็แล้วแต่นะฮะแต่พอจบคลิปนั้นผมก็ลบนะผมบอกเลยผมย่อยทิ้งด้วยนะ deck นี้ผมไม่เล่นต่อ <laughs> มันไม่หนุกทุกคนคือมันจะแย่งเขาเล่นไงนะฮะใน turn อีกฝ่ายเงี้ย คือแย่งเขาเล่นเลยนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์เมื่อมีการอัญเชิญแบบปกติลงมาเนี่ยตัวเรานะฮะจากเอฟเฟกต์ของเวท field มันสามารถอัญเชิญแบบปกติแก๊งเนี้ยแก๊งนกเนี่ยลงมาแบบปกติได้ใน turn อีกฝ่ายได้เลยนะครับเป็น quick แบบ quick summon เลยอะ <laughs> พอ quick summon เนี่ย เอฟเฟกต์มันก็จะเกิดเหมือนกับตอนที่อยู่ใน turn เราเป๊ะๆเลยนะครับ combo เนี่ยใครเจอก็ต้องเบื่อทุกคนเนี่ยผมเลยแบบเอาอันดับที่3ไปเลยนะผมให้เลยเองเนี่ยที่จริงจะอยู่อันดับที่1ด้วยแต่ว่ายังก่อนเพราะว่ามันมีตัวทีเด็ดกว่านั้นนะฮะทุกคนในช่องส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเดากันได้หรือยังนะครับว่าที่1กับที่2เป็นอะไร นะแต่ก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงกันนะครับนี่ก็เป็นอันดับที่3นะฮะกับ deck เพนกวิน แล้วก็อีกอย่างนะแถมให้หน่อยนะครับชิปเตอร์นะ พอกันนะกับ deck เนี้ย <laughs> แต่ดีที่ว่าชิปเตอร์มาเล่นกับหลาย deck ได้ไง อันดับที่2 Call by the Grave หรือว่าไปเล่นตรงนู้นไอ้หนุ่ม นี่ก็คือการ์ดเวทมนต์ที่มันเป็นเวทมนต์ฉับพลันที่สามารถแก้ทางหลายๆตัวได้นะครับในสุสานหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ในสนามก็แก้ทางได้ขอแค่มี monster ตัวนั้นในสุสานนะฮะในสนามก็จะถูก negate ไปด้วยนะครับเอฟเฟกต์ชื่อเดียวกันนะ ซึ่งเกมของ Master Duel เนี่ยต่อให้มันใส่2ใบผมก็คิดว่ามันเป็นการ์ดหนึ่งที่เก่งแล้วก็ดีมากๆนะครับอีกอย่างนี่คือไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนี่ทำบุญด้วยอะไรนะครับเจอจารหมีการ์ด Call by the Grave ออกเป็นว่าเล่นนะฮะขนาดใส่ใบเดียวยังออกอันนี้คงอยู่ที่ดวงแล้วล่ะนะครับจารหมีดวงไม่ค่อยดีไง ส่วน Call by the Grave ของตูนะฮะไม่ค่อยขึ้น <laughs> ผมก็เลยให้มันอยู่อันดับที่ 2 นี่แหละ ด้วยที่ดวง แล้วก็เอฟเฟกของมันด้วยที่ขี้โกงเหลือเกินนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะธีมหลักของ deck อ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะมีการเล่นในสุสานด้วยหรือว่าใช้ Monster Reborn ที่ใส่ได้แค่ limit แค่ใบเดียวอย่างเงี้ย เจอ Called by the Grave เข้าไปเนี่ย Monster Reborn นี่ ทำอะไรไม่ได้เลยเป็นการ์ดเน่า <laughs> คืนชีพว่าวนะ เพราะว่ามันไม่มีการ์ด monster ตัวนั้นในสุสานแล้วไง มันถูกรีมูฟออกจากเกมฉับพลันน่ะ มันก็คืนชีพไม่ได้นะครับ พวกการ์ดคืนชีพหลาย ๆ อย่าง หรือว่าการ์ดแบบเอาจากในสุสานขึ้นมือเนี้ย ก็เล่นไม่ได้หรือว่าอัญเชิญลงมาไม่ได้นะ เพราะว่าโดน Called by the Grave รีมูฟออกจากสุสานฉับพลัน นี่แหละนะครับ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ Called by the Grave รู้ๆกันอยู่นะฮะ top tier เขาใส่กัน พวกระดับ meta เขาก็ใส่ ต่อให้ไม่ใช่ meta ก็ใส่นะครับ deck ผมก็ใส่ limit ตอนนี้อยู่ที่ 2 ใบนะ นั่นก็เป็นทั้ง 9 อันดับในคลิปนี้นะครับ อันดับที่ 1 ในใจเลย ในใจนี่ฝังลึกเลย ว่ามันต้องเป็นตัวนี้นะครับ อย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้นะ เกิดมาคือต้องบอกเนี่ยแหละเองเนี่ยแหละอันดับหนึ่งแล้วนะฮะ ทุกคนลองทายมาหน่อยดิว่าจารย์หมีจะเอาอะไรเป็นอันดับหนึ่งอย่าเพิ่งดูนะฮะเนี่ยกด stop แล้วลองทายหน่อยดิลองคอมเมนต์มาเลยกดคอมเมนต์เลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนทายถูกหรือเปล่าอันดับหนึ่งของพี่เนี่ยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันดับที่หนึ่งในใจ อูละละในตำนานนั่นเองนะครับ คือเล่นกี่ตาก็โดนขัดนะครับ ทั้งในคลิปทั้งตอนซ้อมนะฮะ เองจะออกมาเยอะไปไหนอะน้องถามจริง คือแบบ อีกฝ่ายนี่ออกมีแบบใส่อุระละ10ใบไหมเนี่ยคือออกมาเพียบเลยอะทุกคนนะฮะผมใส่ 2-3 ใบไม่ขึ้นเลยสักใบนะครับ อีกฝ่ายนี่คือแบบขึ้นรัวๆ Extravagance นี่คือต้องเป็นตำนานนะครับ ใช้ทีปุ๊บโดนขัดปั๊บเลย หรือว่าเป็นแม็กซี่เงี้ยใช้ทีปั๊บโดนขัดปุ๊บเลยนะฮะหน้าเจ๊กเลยหน้าจีนเลยนะครับจะอุระละไปที แล้วมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งนะที่บอกเฮ้ยทำไมผมดูคลิปพี่แล้วแบบพี่ไม่เคยโดนอุระละขัดเลยอะครับ
ไอ้หนุ่ม
ถามจริง <laughs> คือบอกเลยนะ เห็นคอมเมนต์นั้นทีแบบโอ้ยืนขึ้นเลยแบบ <laughs> กลับไปดูใหม่นะว่าแบบพี่เคยโดนอุระละขัดในคลิปหรือเปล่า แม่มันอยู่ไม่ได้นะครับ โอเค ก็ขำๆกันไปนะครับ แต่ว่าลึกๆในอุระละนี่ อยากได้อยากโดน นี่แหละนะครับ ผมเลยให้มันอยู่อันดับที่1เลยในใจกูเลยนะฮะ กับอูลาล่านะครับ น้องหัวเถิกของเรา เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับ 10 อันดับจานหมีการ์ดสุดเกลียดในวันนี้นะ เจอในเกมนี่คือแบบต้องยกนิ้วนะฮะ ยกนิ้วโป้งให้เลยนะ ว่าแบบของจริง ทุกคนไม่ชอบการ์ดใบไหนหรือว่าเล่นเจอใบไหนแล้วแบบเอ้ยไอเนี่ยกำหมัดเลยเจอแล้วกำหมัดเลยไม่ชอบเลย ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยในใต้คลิปนะฮะ บอกจานหมีหน่อยดิว่าเออมีการ์ดใบไหนที่แบบทุกคนไม่ชอบกันบ้างนะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ 10 อันดับจานหมีในวันนี้ คนไหนที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel หรือว่าคอนเทนต์ของยูกิในคลิปของช่องเรานะฮะ สวัสดีครับผม